สวัสดีครับเพื่อนๆชาว WarRobots พบกับผม Rungch ในช่อง Rungch CH กับเกม WarRobots นั่นเอง วันนี้เป็น วันอาทิตย์ครับผมก็คือผมได้ทำคลิปในช่วงเช้าเนาะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเนาะเพราะว่าคนที่บ้านก็ ตื่นมาทำกิจกรรมกันแล้วก็มีเสียงไก่ขันอะไรประมาณนี้ครับผมก็อย่าไปสนใจครับผมสนใจผมคนเดียวก็พอแล้วนั่นนะ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมบอกข่าวสารเนาะเพราะว่า จะไม่ลง gameplay ให้ดูเนาะวันนี้เอาไว้ตัวเต็มค่อยลง gameplay จะดีกว่า เราจะมีข่าวสารมาบอกกันก็คือสุดสัปดาห์นี้ครับผมทาง GM ก็ใจดีเหมือนเดิมเนาะก็มีการลดราคาเกี่ยวกับการอัปเดตหุ่นและปืนต่างๆเนาะ เพื่อนๆก็อาจจะเห็นกันแล้ว หรือเพื่อนๆที่ยังไม่เห็นหรือยังไม่ตื่นหรือเพิ่งเปิดคลิปมาดูก็จะได้รู้กันนี่ครับผมอัปเกรดลดราคา 25% ครับผมตอนนี้ใครที่มีเงินมี ดีๆก็เตรียมตัวได้แล้วครับผมเริ่มอัพกันได้แล้วครับผมอาทิตย์นี้ลดราคา 25% ครับผมก็ถูกลงเยอะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนี่ครับ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ยังไม่พอครับผม อาทิตย์นี้ครับผม ก็ยังใจดีเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านี่ครับผมใครนี่มีทองเก็บสะสมเอาไว้ครับผมเอามาใช้ได้แล้วครับผมเพราะว่า skill คนขับเนี่ยลดราคาอีกเหมือนกันครับผม นี่อย่างเช่นตัวนี้ครับผม เคยแพงนะครับผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ตอนนี้ลดราคาลงมาเหลือ 1,800 คือถ้าจำไม่ผิดเนี่ยท็อปติดได้ประกาศว่าลด 5% นะ ลด 10% โทษทีครับผมคือจะลด 10% ในการเพิ่มในการเสริมประสิทธิภาพลด 10% ครับผม ส่วน 50% นั้นน่าจะเป็นการอัปเกรดนะครับผมอัปเกรดในแต่ละช่องในแต่ละเลเวลของ skill คนขับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากครับผม มันจะช่วยทำให้เพื่อนเนี่ย ลดจำนวนการใช้ทองลงไปได้ครับผม อย่างมากเลย ลดลงไป100นี่ก็ถือว่าดีครับผม เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้นะครับผมในช่วงระยะเวลา 2-3 วัน นี้นะครับผม ก็จะเป็นการลดราคาของทั้งสองอย่างเลย ทั้งเงินแล้วก็ทองด้วยเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ย จะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ด้วยนะครับผม แล้วต่อไปก็ ตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็ ไม่ต้องขอเข้ามาในแคนของLight of Victory แล้วนะครับผม เพราะว่าแคน Light of Victory เนี่ยเต็มแล้ว แล้วก็แคนของ The Great War ก็ น่าจะเต็มแล้วเช่นเดียวกันนะครับผม เพื่อนๆก็ไม่ต้องขอเข้ามานะครับผม เพราะว่าทางเราก็เกรงใจเนาะขอเข้ามาแล้วก็ ยังไม่ได้เลือกเข้า เลยสักครั้งหนึ่ง ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะมันเต็ม เราจะมีการปรับสมาชิกทุก1เดือนครับผม ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย ได้ ปรับเปลี่ยนเข้ามาครับผมคนที่ไม่เล่นเลยก็จะได้ปรับออกไปครับผมแล้วก็รับคนใหม่ๆเข้ามาเนาะรอบ1เดือนนะครับผม ของเราจะเป็นแบบนั้นเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ย คงจะ ไป อัปเกรดหุ่นไปซื้อ skill กันอย่างเต็มที่เลยครับผม และส่วน gameplay เอาไว้ตัวเต็มแล้วเราจะลงมาเล่นให้ดูกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้ ขอให้เพื่อนเล่นกันอย่างสนุกสนานครับผมวันหยุดสุดสัปดาห์ อย่าลืมทำกันบ้าน ทำงานบ้านอะไรกันบ้างนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ